ค่ะก็สวัสดีนักศึกษาทุกคนนะคะ ยินดีต้อนรับสู่บทที่ แปด ค่ะ เรื่องนี้นะคะเราก็จะมาเรียนเกี่ยวกับการทดสอบสมมติฐานกันค่ะ สำหรับความหมายของสมมติฐานทางสถิตินะคะ ก็หมายถึงความเชื่อหรือสิ่งที่คาดว่าจะเกิดขึ้นเกี่ยวกับพารามิเตอร์ ซึ่งเรายังพอจะจำได้อยู่เนาะว่าพารามิเตอร์ก็คือเป็นค่าข้อมูลของประชากรนั่นเองนะคะ สำหรับการทดสอบสมมติฐาน หมายถึงการทดสอบว่าความเชื่อหรือสิ่งที่คาดไว้เกี่ยวกับพารามิเตอร์ เป็นไปตามที่เราต้องสมมติฐานไว้หรือไม่นั่นเองค่ะ ค่ะสำหรับการทดสอบสมมติฐานทางสถิติ โดยใช้ข้อมูลที่ได้จากตัวอย่างเพื่อสรุปว่าสิ่งที่คาดไว้เนี่ยเป็นจริงหรือไม่นะคะ จะต้องตั้งสมมติฐานเพื่อการทดสอบ ซึ่งเราจะสามารถที่จะตั้งสมมติฐานนะคะ ได้สองชนิดดังต่อไปนี้ อันนี้พิมพ์ผิดนะคะ อันนี้เขียนว่าตั้งนะ โอเค อ่ะ ก็คือ สมมติฐานแรกนะคะ เรียกว่า สมมติฐานว่างหรือว่า null hypothesis นะคะ เราจะแทนด้วยสัญลักษณ์เป็น h แล้วก็ห้อยศูนย์แบบนี้นะจ๊ะ อ่า คำว่า null นี่แปลว่าว่างเนาะ หรือว่าศูนย์นะคะ ถ้าเราเห็นกันบ่อยๆเนาะ สมมติฐานแย้งก็คือจะเป็นอีกสมมติฐานหนึ่งนะ เป็นสมมติฐานที่สองนะคะ ภาษาอังกฤษก็จะใช้คำว่า alternative hypothesis นะคะ สามารถที่จะเขียนได้ด้วยสัญลักษณ์ก็คือเป็น h แบบนี้แล้วก็ห้อยด้วยหนึ่งค่ะ สำหรับหลักเกณฑ์นะคะในการตั้งสมมติฐานทางสถิติเนี่ยก็จะมีหลักเกณฑ์ดังต่อไปนี้เลยนะคะ สมมติฐาน เอช ศูนย์ นะคะ จะต้องเป็นสมมติฐานที่ไม่ทำให้เกิดการเปลี่ยนแปลง สมสมมติฐาน เอช หนึ่ง นะคะ ก็จะเป็นสมมติฐานตรงข้ามกับ เอช ศูนย์ นั่นคือ กรณีที่หนึ่งนะคะ ถ้าเกิดว่าสิ่งที่เราคาดไว้มีค่าเป็นเครื่องหมายเท่ากับนะ ให้เราตั้งสมมติฐาน เอช ศูนย์ นะคะ ส่วนสมมติฐาน เอช หนึ่ง นะคะ ให้ตั้งเป็นข้อความตรงข้ามกับสมมติฐาน เอช ศูนย์ กรณีที่สองนะคะ ถ้าสิ่งที่คาดไว้ไม่มีเครื่องหมายเท่ากับนะคะ ให้ตั้งสมมติฐาน เอช หนึ่ง ส่วนสมมติฐาน เอช ศูนย์ นะคะ ก็จะให้ตั้งเป็นข้อความที่ตรงกันข้ามกับ เอช หนึ่ง นั่นเองค่ะ ค่ะ แล้วก็มาเริ่มดูกันที่นะคะ ตัวอย่างของการตั้งสมมติฐานกันนะคะ โจทย์มีอยู่ว่าผู้จัดการโรงงานผลิตอาหารกระป๋องแห่งหนึ่ง มีความเชื่อว่าน้ำหนักเฉลี่ยของอาหารกระป๋องที่ผลิต จะมีน้ำหนักอย่างน้อย สองร้อย กรัมนะคะ อ่ะ เราก็มาดูคำว่าอย่างน้อย สองร้อย กรัม อย่างน้อยก็คือ เอ่อ ต้องมากกว่า สองร้อย ถูกไหม แต่ก็เท่ากับได้ด้วยนะคะ เพราะฉะนั้นตรงนี้ก็คือมากกว่าหรือเท่ากับ สองร้อย แน่ นึกออกไหม คือห้ามน้อยกว่านี้ใช่ไหม อย่างน้อย สองร้อย นะคะ แล้วก็ถ้าตัวแปรที่เราจะใช้นะคะ ด้วยความที่เป็นน้ำหนักเฉลี่ย ส่วนใหญ่เราก็จะใช้เป็นมิวนั่นเองนะคะ ทีนี้เนี่ย เอช ศูนย์ ของเราคืออะไรนะคะ เอช ศูนย์ เนี่ยเป็นสมมติฐานนะคะ ที่แสดงให้เห็นว่าระหว่างกลุ่มที่ทดลองเนี่ยไม่มีความแตกต่างกันเนาะ หรือว่าไม่มีความสัมพันธ์กัน โดยที่สมมติฐานนี้นะคะ จะมีเครื่องหมายเท่ากับอยู่ด้วยเสมอ อ่า เพราะฉะนั้นเนี่ยตรงนี้มีเครื่องหมายเท่ากับถูกไหมนะคะ เพราะฉะนั้นมิวนะคะก็จะ มาอยู่ตรง เอช หนึ่ง เนี่ย เอช ศูนย์ นะคะ ก็คือมิวมากกว่าเท่ากับ สองร้อย เอช หนึ่ง ล่ะนะคะ เอช หนึ่ง ก็จะเป็นอันที่เหลือ คือมันมากกว่าเท่ากับ สองร้อย ใช่ไหม แสดงว่ามันเหลืออะไรเอ่ย เหลือฝั่งที่มันน้อยกว่า สองร้อย นะคะ ตรงนี้ก็จะเป็น alternative hypothesis นั่นเองค่ะ หรือที่เราได้บอกไว้ตั้งแต่แรกนะคะ ว่าคือ null hypothesis ก็คือจะเป็นสิ่งที่ตรงกันข้ามกับ เอช ศูนย์ นั่นเอง และอันนี้เนาะเขาบอกว่าอาหารเนี่ยจะผลิตเฉลี่ยมากกว่าหรือเท่ากับ สองร้อย ใช่ไหมแปลว่าถ้าเกิดว่ามันมากกว่าหรือเท่ากับ สองร้อย เนี่ยเราก็ไม่ต้องปรับปรุงการผลิตนะคะ แต่ถ้าเกิดว่าน้อยกว่า สองร้อย เนี่ยก็จะต้องปรับปรุงการผลิตนะคะ แบบนี้ค่ะ ค่ะตัวอย่างถัดมานะคะ โจทย์มีอยู่ว่าบริษัทผลิตเครื่องใช้ไฟฟ้าแห่งหนึ่งนะคะ อ้างว่าเครื่องใช้ไฟฟ้าที่ผลิตมีอายุการใช้งานเฉลี่ยมาอีกแล้วนะคะ ตรงนี้เราก็ใช้มิวเหมือนเดิมเนาะ นานกว่ามิวก็คือให้เป็นอายุการใช้งานเฉลี่ยของเครื่องผลิตเครื่องใช้ไฟฟ้าชนิดหนึ่งนะคะ มิวมากกว่า หนึ่งพัน เราก็กำหนดแบบนี้ค่ะ H ให้เป็น เอช หนึ่ง เพราะว่าอะไรเอ่ย มันไม่มีเครื่องหมายเท่ากับนะคะ ตรงนี้ก็เป็นมิวมากกว่า หนึ่งพัน เอช ศูนย์ ล่ะก็จะเป็นมิวที่ตรงกันข้ามกันใช่ไหมคะ มากกว่า หนึ่งพัน อันนี้ก็จะเป็นน้อยกว่าเท่ากับ หนึ่งพัน นั่นเองนะคะ แบบนี้ ซึ่งอันนี้เนาะก็ดูว่าถ้าเกิดว่าเขาบอกว่านานกว่า หนึ่งพัน เนี่ย อันเนี้ยตัวนี้ก็ไม่ต้องปรับปรุงถูกไหม ก็คือไม่ต้องปรับปรุงการผลิตนะคะ เพราะมันได้มาตรฐานอยู่แล้วใช่ไหม แต่ถ้าเกิดว่ามันน้อยกว่าหรือเท่ากับ หนึ่งพัน เนี่ย ก็แปลว่าเราจะต้องปรับปรุงการผลิตนั่นเองค่ะ ค่ะ ตัวอย่างถัดมานะคะ บริษัทผลิตหลอดไฟแห่งหนึ่งนะคะ มีความเชื่อว่าหลอดไฟที่ผลิตชำรุดไม่เกิน ห้าเปอร์เซ็นต์ อ่า คำว่าเปอร์เซ็นต์มาแล้ว แปลว่าอะไรคะ มันเป็นสัดส่วนเนาะ ไม่เกินก็คือน้อยกว่านะคะ เท่ากับ ศูนย์จุดศูนย์ห้า ถูกไหม ไม่เกินแปลว่านับตัวมันเองได้นะคะ เพราะฉะนั้นการกำหนด null hypothesis เนี่ย ก็คือจะต้องเป็นตัวมันนี่แหละ เพราะมันมีเครื่องหมายเท่ากับอยู่นะคะ ส่วน alternative เนาะ ก็จะเป็นตรงกันข้ามนะคะ อันนี้มันน้อยกว่าเท่ากับ เพราะฉะนั้นอันนี้ก็คือมากกว่า ศูนย์จุดศูนย์ห้า นั่นเองนะคะ เขาบอกว่าถ้าเกิดว่าปกติเนี่ยจะต้องผลิตได้ชำรุดน้อยกว่าเท่ากับ ศูนย์จุดห้า ใช่ไหมคะ เพราะฉะนั้นตัวนี้เนี่ยเราก็ไม่ต้องปรับปรุงการผลิตเนาะ ส่วนอันล่างนะคะก็จะต้องปรับปรุงการผลิตถูกไหม เพราะว่าส่วนที่ชำรุดเนี่ยมากกว่า ศูนย์จุดศูนย์ห้า ค่ะ ค่ะ ตัวอย่างถัดมานะคะ บริษัทแห่งหนึ่งนะคะ ผลิตแบตเตอรี่สำหรับรถยนต์นะ มีความเชื่อว่าส่วนเบนมาตรฐานของอายุการใช้งานของแบตเตอรี่ ที่ผลิตมีค่าเท่ากับ ศูนย์จุดเก้า หมายความว่าไงเอ่ย เขาพูดถึง ซิกมาเท่ากับ ศูนย์จุดเก้า นะคะ เพราะฉะนั้น null hypothesis ของเราก็คือ ซิกมาเท่ากับ ศูนย์จุดเก้า แล้ว alternative ล่ะ ก็เป็นอันตรงกันข้ามนะคะ อันนั้นเท่ากับอันนี้ก็เป็นไม่เท่ากับนั่นเองนะคะ ตัวนี้ก็จะได้มาตรฐานเนาะ แต่ถ้าเกิดว่าอีกอันนึงก็คือไม่ได้มาตรฐานนั่นเองค่ะ โอเค ค่ะสำหรับความผิดพลาดนะคะในการทดสอบสมมติฐานทางสถิตินะคะ ก็จะแบ่งได้ออกเป็น สอง แบบดังนี้นะคะ แบบแรกก็คือความผิดพลาดแบบที่หนึ่งนะคะ หรือว่าเป็น type วัน error นะหมายถึงความผิดพลาดที่เกิดจากการที่เรานะคะปฏิเสธสมมติฐาน เอช ศูนย์ ทั้งๆที่ เอช ศูนย์ เนี่ยเป็นความจริงนะคะ ความน่าจะเป็นของการเกิดความผิดพลาดแบบที่หนึ่งเนี่ยนะคะ เราจะเรียกมันว่าระดับนัยสำคัญนะ หรือว่า level of significance แทนด้วย อัลฟาแบบนี้นะคะ โดยที่อัลฟาเห็นไหม ก็จะเท่ากับนะคะ probability ของการที่เราปฏิเสธ เอช ศูนย์ โดยที่ เอช ศูนย์ เป็นจริงค่ะ แบบที่สองล่ะ มีอะไรนะคะ แบบที่สองหรือว่า error แบบ type ทู type ทู error นะคะ หมายถึงความผิดพลาดที่เรายอมรับ เอช ศูนย์ ทั้งๆที่ เอช ศูนย์ มันไม่จริงนะคะ เราก็จะเขียนสัญลักษณ์แทนด้วยเบต้าแบบนี้นะคะ อ่า ตรงนี้ อ่า อันนี้อาจารย์เขียนผิดนะคะ ตรงนี้เป็นเบต้านะลูก โอเค อ่ะ เบต้านะคะ จะเท่ากับนะ probability ของการที่เรายอมรับ เอช ศูนย์ โดยที่ เอช ศูนย์ มันไม่จริงนะคะ ในตารางนี้อาจารย์ก็มาสรุปให้ทีหนึ่งนะคะ ก็คืออันนี้คือตัวคอลัมน์แรกนะคะ ก็จะเป็นการตัดสินใจเนาะ ก็คือถ้าเราปฏิเสธ เอช ศูนย์ นะคะ โดยที่ เอช ศูนย์ ไม่จริง อันนี้ก็คือแปลว่าเราถูกแล้วไม่มีปัญหาไม่ได้เกิดความผิดพลาดในการทดสอบถูกไหมนะคะ แต่ถ้าเกิดว่าปฏิเสธ เอช ศูนย์ ทั้งๆที่ เอช ศูนย์ มันจริงล่ะ ก็แปลว่าเราจะเกิดการผิดพลาดแบบอัลฟานะคะ แต่ถ้าเกิดว่าเรายอมรับ เอช ศูนย์ ทั้งๆที่มันจริงก็คือถูกต้องเนาะไม่มีปัญหา แต่ถ้ายอมรับ เอช ศูนย์ ทั้งๆที่ เอช ศูนย์ ไม่จริง จะเป็นการผิดพลาดแบบที่สอง หรือว่าเป็นเบต้านั่นเองค่ะ ค่ะ แล้วเราก็มาลองหาค่าเบต้าแล้วก็อัลฟากันดูนะคะ ดูตัวอย่างกันนะคะ บริษัทผลิตยารักษาโรคแห่งหนึ่งนะ ตั้งข้อกำหนดเกี่ยวกับมาตรฐานของยาที่ผลิตเอาไว้ว่า ยารักษาโรคสุดใดที่ทำให้เกิดผลข้างเคียงในการรักษามากกว่า ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะคะ จะต้องมีการปรับปรุงสูตรยาขึ้นมาใหม่ เพื่อตรวจสอบมาตรฐานยาชนิดหนึ่ง ได้ทำการทดสอบกับคนไข้จำนวน ยี่สิบ คนนะคะ จงหาค่าอัลฟาหรือว่า ความน่าจะเป็นนะคะในการที่เรา ปฏิเสธ เอช ศูนย์ โดยที่ เอช ศูนย์ เป็นจริงนั่นเองนะคะอ่ะเริ่มแรกนะคะ อาจารย์ก็ขออนุญาต ให้ P กำหนดเนาะอันนี้ ตีกรอบไว้ก่อนนะคะ กำหนด P นะคะแทน อัตราส่วน ของคนไข้นะคะที่เกิดผลข้างเคียง ในการรักษา โดยใช้ยาชนิดนี้นะคะ โดยใช้ยาชนิดนี้ โดยในที่นี้นะคะ ต้องการ ทดสอบ สมมุติฐาน ว่าไงเอ่ยเขาบอกว่าอะไรนะคะ นี่เลย มากกว่า ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ แปลว่าหมายถึง P มากกว่า ศูนย์จุดห้า นั่นเองนะคะ เพราะฉะนั้นเวลาเราตั้งสมมติฐานทำไงเอ่ย ก็เป็น เอช ศูนย์ นะคะ กับ เอช หนึ่ง ซึ่ง ตัวที่เราจะต้องการทดสอบเนี่ย มันไม่ได้มีเครื่องหมายเท่ากับ เพราะฉะนั้นมันคือ เอช หนึ่ง ค่ะ เอช ศูนย์ ล่ะ เราก็จะต้องตั้งที่มันตรงกันข้ามใช่ไหมอ่าก็จะเป็น อันนี้มากกว่าไปแล้ว อันนี้ก็เป็นน้อยกว่าเท่ากับ ศูนย์จุดห้า แบบนี้นะคะอ่ะจากนั้นนะคะ เราก็เขียนตอบว่า อันนี้เป็น เอช ศูนย์ เนาะ อันนี้เขียนเพิ่มนิดนึงว่าแย้งกับนะคะ null hypothesis กับ alternative นะ จากนั้นอาจารย์นะคะก็กำหนดให้ x นะคะ เป็น จำนวนนะคะคนไข้ ที่เกิด ผลข้างเคียง หมายถึงว่าจากการที่เราทดสอบคนไข้ ยี่สิบ คนเนาะนะคะอ่ะ เราก็หาความน่าจะเป็นเนาะ เราเริ่มหาเลยเนาะ หา เนาะ หานี้ หาอัลฟานะคะ โดยที่เนี่ยเราจะปฏิเสธ นะคะ สมมุติฐาน เอช ศูนย์ นะคะ เมื่อ เมื่อ p นะคะ มากกว่า ศูนย์จุดห้า หรือถ้าเราจะเขียนเป็น x ถูกไหม ก็คือ x เนี่ยจะต้องมากกว่า ศูนย์จุดห้า คูณ ยี่สิบ ก็คือ สิบ คนนั่นเอง อ่า แบบนี้เข้าใจไหมคะ ก็คือเราต้องเทียบว่า อืม เป็นคนไข้กี่คน ถ้าเกิดเราสุ่มมา ยี่สิบ คนเนี่ย จะต้องมีคนไข้มากกว่า สิบ คนนะ เราถึงจะบอกว่ามันปฏิเสธ เอช ศูนย์ ถูกไหมนะคะ อ่ะ จากนั้น เราก็ไปหาอัลฟากันนะคะ โดยการที่เราหา probability เมื่อปฏิเสธ นะคะ เอช ศูนย์ โดยที่ เอช ศูนย์ เนี่ยจริง วิธีการก็คือ probability ของ x ที่มากกว่า สิบ นะคะ โดยที่อะไรเอ่ย เอช ศูนย์ จริงนะคะ มันก็คือเราก็มาดู เอช ศูนย์ จริงก็คือ p เนี่ยน้อยกว่าหรือเท่ากับ ศูนย์จุดห้า แต่ถ้าเวลาเราคำนวณเนี่ย เราก็จะถือว่านะคะ p หรือว่าค่าสัดส่วนเนี่ยมันเท่ากับ ศูนย์จุดห้า ไปเลยเนาะ เพราะว่าเหมือนกับมันไม่แตกต่างกันนะคะ ในเนี้ยก็คือมากกว่าหรือเท่ากับ เพราะฉะนั้นเนี่ยเวลาเราคำนวณตรงนี้เนี่ยเราจะใช้เท่ากับเครื่องหมายเท่ากับเนี่ย กับตัวเลขที่มันมีอยู่เลยเนาะ ก็เป็น p เท่ากับ ศูนย์จุดห้า แบบนี้นะคะ อ่า หลังจากนั้นเนาะเราก็มาคำนวณกันต่อนะคะ ตรงนี้เนี่ยมันคือการคำนวณแบบไหน อ่า ถ้าเรามาทบทวนดีๆนะคะ มันก็คือ เอ่อ เราเนี่ยมี คนไข้ ยี่สิบ คนใช่ไหมคะ โดยที่แต่ละคนเนี่ยมีความน่าจะเป็นในการที่จะ เอ่อ มีผลข้างเคียงหรือไม่มีเนี่ยต่อคนคือ ศูนย์จุดห้า นะ อันนี้คือคือลักษณะของทวินามหรือว่าไบโนเมียลนั่นเองถูกไหมนะคะ แล้วหลังจากนั้นเนี่ยแต่ละคนก็ เราก็มาหาว่าความน่าจะเป็นที่ จำนวนคนที่จะ มีผลข้างเคียงเนี่ยเกินกว่า สิบ คนเนี่ยเป็นเท่าไหร่ อ่า นึกออกไหม คุ้นๆไหมคะ มันก็คือการที่เราเนี่ยใช้ทวินามเข้ามาช่วยได้เลยนะคะ อ่า เดี๋ยวจะเขียนอย่างนี้ให้ดูก่อนแล้วกันเนาะ มันคือ summation นะคะ ของ x เท่ากับ สิบเอ็ดถึงยี่สิบ ถูกปะ ก็คือ เอ่อ จำนวนคนที่ ผล เกิดผลข้างเคียงตั้งแต่ สิบเอ็ดถึงยี่สิบ คน ถูกไหม เพราะว่ามันบอกเกิน สิบ นะ เป็น สิบ ไม่ได้นะคะ อืม แล้วก็หาแบบ binomial เลยเนาะ แบบนี้ ก็ ยี่สิบ เลือก x นะคะ คูณด้วย ศูนย์จุดห้า ยกกำลัง x เนาะ แล้วก็คูณด้วย ศูนย์จุดห้า ยกกำลัง ยี่สิบ ลบ x แบบนี้นะคะ อ่ะ ซึ่ง อย่างที่เราเรียนไปใช่ไหม เราสามารถที่จะเปิดตารางได้นะคะ วิธีการเปิดตารางเราก็คือเปิดตาราง binomial ของเรานะคะ จะเป็น x น้อยกว่าเท่ากับเนาะ ยี่สิบ อย่างนี้นะคะ ลบด้วย probability ของ x ที่น้อยกว่าเท่ากับ สิบ เพราะว่าเราเอา สิบเอ็ดถึงยี่สิบ นะคะ เราก็เลยต้องลบ สิบ ลงมาเนาะ อ่า ก็อาจารย์มีตาราง binomial ไว้ให้นะคะ เราก็กลับไปดูเนาะ ย้อนดูนะ อ่า ตรงนี้นะคะ ก็จะได้ค่าเท่ากับ หนึ่ง ถ้าเราไปเปิดตารางนะคะ ลบด้วย ศูนย์จุดห้าแปดแปดหนึ่ง นั่นเอง เราไปเปิดดูเนาะ ทวินามไปหาอันที่เป็น n เท่ากับ ยี่สิบ นะคะ แล้วก็ p หรือว่า ค่า p เนาะ เท่ากับ ศูนย์จุดห้า นะคะ ก็จะได้ตามนี้เนาะ เราก็เอา หนึ่ง ไปลบนะ ก็ได้ออกมาเป็น ศูนย์จุดสี่หนึ่งหนึ่งเก้า นั่นเองค่ะ ค่ะ ต่อมาเนาะเราก็มาหาข้อ สอง กันบ้างนะคะ เมื่อกี้ข้อ สอง เนี่ย บอกให้เราหาเบต้าหรือว่า ค่าของความน่าจะเป็นใช่ไหมที่เป็น error แบบ type ทู นะคะ โดยที่เขาให้ค่าว่า p เนี่ยมีเท่ากับ ศูนย์จุดห้า ศูนย์จุดเก้า เนาะ โอเคเนาะนะคะ เพราะฉะนั้นในสิ่งที่เราจะหาเนาะก็คือความน่าจะเป็น ของความผิดพลาด ประเภทที่สอง ซึ่งวิธีหาก็คือเบต้าเนาะหาด้วย probability ในการยอมรับ เอช ศูนย์ โดยที่ เอช ศูนย์ เนี่ยไม่จริง นะคะ เอช ศูนย์ เมื่อกี้ของเรา เอช ศูนย์ คืออะไร เอช ศูนย์ เป็น p นะคะน้อยกว่าเท่ากับ ศูนย์จุดห้า เอช หนึ่ง นะคะก็คือ p มากกว่า ศูนย์จุดห้า นั่นเองเนาะ เพราะฉะนั้นเนี่ยการที่ เราบอกว่าเรายอมรับ เอช ศูนย์ นะคะ เหมือนเดิมเนาะให้เราแทนเป็น x นะคะ x ยอมรับ เอช ศูนย์ ก็คือแปลว่า เอช ศูนย์ ถูกนะ ก็เป็น x เนี่ยน้อยกว่าเท่ากับนะคะ สิบ เนาะ แล้วก็ เอช ศูนย์ ไม่จริงก็แปลว่า เอช หนึ่ง จริง โดยที่ในที่นี้เขากำกับมาแล้วว่า p ก็คือเท่ากับ ศูนย์จุดเก้า ถ้าเกิดว่า เอช ศูนย์ ไม่จริงนะคะ แบบนี้อ่ะซึ่งก็คล้ายๆเดิมเนาะที่ในการหานะคะ เราก็ไปหา โดยที่เราสามารถที่จะเปิดตาราง binomial ได้เลยเนาะ ก็คือเปิดตามตารางนี้เลยเป็น x น้อยกว่าเท่ากับ สิบ นะคะ โดยที่ n เท่ากับ ยี่สิบ เนาะ แล้วก็ความน่าจะเป็นคือ ศูนย์จุดเก้า เมื่อเราไปเปิดเนี่ยเราจะพบว่ามันได้ค่า คือ ศูนย์ ค่ะเนาะ เพราะฉะนั้นเนี่ยอำนาจ นะคะของการทดสอบ อันนี้เพิ่มให้เนาะ มันก็คือจะเป็นอำนาจในการทดสอบเนี่ยจะเท่ากับค่า หนึ่ง ลบด้วยเบต้านะคะ ก็คือ หนึ่ง ลบ ศูนย์ เพราะฉะนั้นเนี่ยมันก็คือ หนึ่ง เลยหรือว่าเป็น หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นั่นเองนะคะ ก็คืออำนาจในการทดสอบค่ะ ค่ะ ตัวอย่างถัดมานะคะ โจทย์มีอยู่ว่าบริษัทผลิตชิ้นส่วนรถยนต์แห่งหนึ่งต้องการทดสอบ กระบวนการผลิตแบบใหม่ โดยมีความเชื่อว่าชิ้นส่วนรถยนต์ที่ผลิตด้วยกระบวนการผลิตแบบใหม่ จะสามารถทนต่อแรงอัดได้มากกว่ากระบวนการผลิตแบบเดิม นั่นคือสามารถทนต่อแรงอัดได้เฉลี่ยมากกว่า หนึ่งร้อยห้าสิบ ปอนด์ มามาแล้วเนาะ อ่า ตรงนี้ส่วนใหญ่ถ้าเป็นเฉลี่ยเนี่ยเราก็จะใช้เป็นมิวเนาะ นิยมใช้เป็นมิวนะคะ มากกว่า หนึ่งร้อยห้าสิบ อย่างนี้ ถ้าแรงอัดนะคะที่ชิ้นส่วนดังกล่าวสามารถทนได้ มีการแจกแจงแบบปกตินะ ด้วยส่วนเบี่ยงเบนมาตรฐานเท่ากับ ยี่สิบห้า ปอนด์ต่อตารางนิ้ว อ่า ส่วนเบี่ยงเบนมาตรฐานส่วนใหญ่เราก็ใช้ไปอะไรเอ่ย เป็นซิกมาเท่ากับ ยี่สิบห้า นะคะ กำหนดให้ขนาดของตัวอย่างสุ่มเท่ากับ สามสิบหก จงหาเหมือนเดิมเลย หาอัลฟากับเบต้านะคะ ก็คือ probability ของการผิดพลาดเนาะแบบ error type หนึ่ง กับ type สอง นะคะ n เท่ากับ สามสิบหก เราก็มาเริ่มกันเลยนะคะ เหมือนเดิมเลย อาจารย์ก็จะขออนุญาตเนาะ เดี๋ยวแบ่ง <laughs> แบ่งครึ่งอันนี้ก่อนนะ แล้วกำหนดนะคะให้ มิวนะคะแทน แรงอัด เฉลี่ย ที่ชิ้นส่วน รถยนต์ ทนต่อแรงอัดได้ นะคะ โดยที่ในที่นี้ ต้องการ ทดสอบสมมติฐาน ว่าอะไรเอ่ยมาดูเนี้ย มิวมากกว่าหนึ่งร้อยห้าสิบนะเราก็ต้องมี เอช ศูนย์ กับ เอช หนึ่ง นะตั้งไว้เลยนะคะ อันนี้ก็ต้องเป็น เอช หนึ่ง ใช่ไหมเพราะมันไม่มีเครื่องหมายเท่ากับนะคะส่วน เอช ศูนย์ ของเราก็ตรงกันข้ามก็คือน้อยกว่าเท่ากับหนึ่งร้อยห้าสิบนะคะอันนี้แย้งกับ เนาะโอเค ตรงนี้เขียนต่อนะคะ เขียนต่อโอเค นะคะจากนั้นนะคะอาจารย์ก็สมมติให้แทนให้ x นะคะแทน แรงอัด ที่ชิ้นส่วน รถยนต์ นะคะ ทน ต่อ แรงอัดได้ นะคะ โอเคทำข้อหนึ่งกันเลยนะคะข้อหนึ่งเนี่ย จะ หาอัลฟานะคะซึ่งเราจะปฏิเสธ เอช ศูนย์ ถูกไหม สมมติฐาน เอช ศูนย์ เมื่ออะไรเอ่ยเมื่อนะคะเมื่อ x เนี่ยมากกว่า หนึ่งร้อยห้าสิบโอเคไหม นะคะก็อันนี้หมายถึงว่าเวลาเราเป็นไงเอ่ยสุ่มขึ้นมาถูกไหมนะคะเพราะเราสุ่มขึ้นมาสามสิบหกชิ้นเนาะอ่า เราก็หาอัลฟานะคะจะเท่ากับ probability ของการที่เราปฏิเสธ เอช ศูนย์ นะคะเมื่อ เอช ศูนย์ เนี่ยเป็นจริงค่ะ อืม โดยที่ปฏิเสธ เอช ศูนย์ ก็คือ x เนี่ยจะมากกว่าหนึ่งร้อยห้าสิบนะคะโดยที่ เอช ศูนย์ เป็นจริงถ้า เอช ศูนย์ เป็นจริง จะเป็นไงคะมิวจะเท่ากับหนึ่งร้อยห้าสิบเนาะเหมือนข้อเมื่อกี้นะคะเราจะใช้ตัวที่เป็นเครื่องหมายเท่ากับไปเลยเนาะตรงนี้ถ้าเกิดว่าเราคิดว่า เอช ศูนย์ เป็นจริงนะคะ อ่ะ จากนั้นนะคะแล้วก็มาดู วิธีการก็จะคำนวณคล้ายกันเลยนะคะอ่าวิธีการก็คือทำแบบนี้เลย ก็เป็น probability นะคะของ x หาเหมือนตอนที่เราหา ความน่าจะเป็นของการสุ่มตัวอย่างอ่าซึ่งจะอยู่ในบทที่หกนะ เราย้อนกลับไปดูได้นะคะ x นะทำไงคะ ก็เปลี่ยน x เป็น z ก็คือเรารู้อยู่แล้วว่ามันเป็นการแจกแจงแบบปกติถูกไหมนะคะ ทีนี้เนี่ยตัวมิวมันเนี่ยไม่ได้เท่ากับศูนย์ เพราะฉะนั้นเราก็แค่เปลี่ยนให้เป็นปกติมาตรฐานหรือเป็นค่า z นั่นเองนะคะ เราก็เอา x ลบมิวหารด้วยอะไรเอ่ย ซิกมาส่วนด้วย square root n เพราะว่ามันเป็นการสุ่มตัวอย่าง เพราะฉะนั้นจะต้องหารด้วย square root n ด้วยนะคะอ่ะก็จะมีค่าขออภัยมากกว่านะคะ หนึ่งร้อยห้าสิบ ลบมิวคืออะไรเอ่ย มิวก็คือ หนึ่งร้อยห้าสิบ นะคะ หารด้วยอันนี้ ยี่สิบห้า ส่วนด้วย root สามสิบหก นะคะแต่ว่าตรงนี้มันจะง่ายหน่อยเนาะ เพราะว่ามันก็คือ p ของ z ที่มากกว่า ศูนย์อ่ะซึ่งเป็นไงเอ่ย ถ้าเรามาดูใช่ไหม อันนี้คำนวณง่ายนะ ก็คือ ศูนย์มันก็คืออะไรคะ ตรงกลาง เพราะฉะนั้นมากกว่าศูนย์ก็คือซีกนี้ มันก็มีค่าเท่ากับอะไรเอ่ย ศูนย์จุดห้า นั่นเองนะคะแบบนี้ได้เลย ก็ตอบว่าอัลฟาเท่ากับ ศูนย์จุดห้า ค่ะ ค่ะ แล้วเราก็มาต่อกันที่ข้อสองนะคะ หรือว่าการที่เราจะต้องมาหาเบต้านั่นเองนะคะ เบต้า โดยที่เขากำหนดว่าเมื่อมิวเท่ากับ หนึ่งร้อยห้าสิบห้า ค่ะ เหมือนเดิมนะคะ เราหาความน่าจะเป็นของความผิดพลาดประเภทที่สองนะคะ เมื่อกี้ก็คือหาความน่าจะเป็นของความผิดพลาดประเภทที่หนึ่งอ่ะ อันนี้เป็นสองเนาะนะคะ เราก็จะหาเบต้าจาก probability ของการที่เรายอมรับ เอช ศูนย์ โดยที่ เอช ศูนย์ เนี่ยมันไม่จริงนะคะ เหมือนเดิมเนาะอาจารย์ขออนุญาตยก เอช ศูนย์ กับ เอช หนึ่ง มานะคะ เอช ศูนย์ ของเราก็คือเป็นมิวนะคะ น้อยกว่าเท่ากับ หนึ่งร้อยห้าสิบ เอช หนึ่ง คือมิวเนี่ยมากกว่า หนึ่งร้อยห้าสิบ นั่นเอง probability ของการที่เรายอมรับ เอช ศูนย์ ก็คือมิวเนี่ยน้อยกว่าหรือเท่ากับ หนึ่งร้อยห้าสิบ นั่นหมายความว่าถ้าเกิดว่าเราสุ่มขึ้นมาก็คือเป็นตัวแปร x เนี่ยจะต้องน้อยกว่าหรือเท่ากับ หนึ่งร้อยห้าสิบ นั่นเองนะคะ และก็โดยที่เมื่อเนาะมิวเนี่ยเป็นคะ เอช ศูนย์ ไม่จริงก็คือมิวนี่โจทย์บอกเรามาว่าถ้า เอช ศูนย์ ไม่จริงแล้วมิวเท่าไหร่อ่าเมื่อมิวเนี่ยเท่ากับ หนึ่งร้อยห้าสิบห้า เราก็ใส่ไปเลยค่ะ มิวเท่ากับ หนึ่งร้อยห้าสิบห้า วิธีการเหมือนเดิมเลยนะคะ เราเปลี่ยน x เป็น z ค่ะ x เนาะ ลบมิวนะคะ ส่วนด้วยซิกมาแล้วก็ส่วนด้วย square root n นะคะ มากกว่าเท่ากับ หนึ่งร้อยห้าสิบ ลบด้วย หนึ่งร้อยห้าสิบห้า หารด้วย ยี่สิบห้า หารด้วย square root สามสิบหก ค่ะ เมื่อเราคำนวณออกมาเนาะ ก็จะได้ z น้อยกว่าเท่ากับนะคะ ลบห้าส่วนด้วย ยี่สิบห้า คูณด้วย หก นั่นเอง อาจจะใส่วงเล็บให้แบบนี้นะคะ เมื่อไปคำนวณก็จะได้ว่ามันจะได้ z น้อยกว่าเท่ากับลบ หนึ่งจุดสอง ค่ะ อ่ะ เราก็มาดูวาดรูปใช่ปะ โอ้ อาจจะวาดไม่ค่อยสวยนะคะ ขออภัย อ่ะ หนึ่งจุด ลบ หนึ่งจุดสอง ตรงนี้เป็นศูนย์ใช่ไหม z ลบ หนึ่งจุดสอง ก็ต้องค่อนมาทางนี้นะ ก็เป็นลบ หนึ่งจุดสอง คือมา มาทางซ้ายนะคะ น้อยกว่าลบ หนึ่งจุดสอง ก็คือฝั่งนี้ แต่ว่าเวลาเราเปิดตารางใช่ไหม อ่า เปิดตารางที่อาจารย์ให้เนี่ย หรือแล้วแต่นะ ใครถนัดเปิดตารางแบบไหน บางตารางก็มีค่าลบให้ อ่า บอกอย่างนี้ แต่ว่าถ้าบางตารางไม่มีเนาะ เราก็อาจจะใช้เป็น คือตารางที่อาจารย์ให้เนี่ยมันไม่มี <laughs> เอาง่ายๆนะคะ ก็เป็นหมุนกลับด้านนะคะ แล้วตรงนี้ก็เป็น หนึ่งจุดสอง ใช่ไหม มันจะบอกฝั่งซีกนี้ให้เรานะคะ เราก็เอาหนึ่งไปลบตรงนี้เนาะ ค่ะ ซึ่งเมื่อเปิดตารางเนาะ ไอ้พื้นที่ฝั่งนี้เนี่ย มันจะได้ออกมาเป็น ศูนย์จุดแปดแปดสี่เก้า ค่ะ เราก็เอาหนึ่งลบด้วย ศูนย์จุดแปดแปดสี่เก้า นะคะ ค่าที่ได้ออกมาก็คือ ศูนย์จุดหนึ่งหนึ่งห้าหนึ่ง นั่นเองค่ะ และเรานะคะก็สามารถที่จะหาอำนาจของการทดสอบนะคะ ได้โดยใช้ หนึ่ง ลบด้วยเบต้าเนาะ หรือว่าเป็น หนึ่ง ลบด้วย ศูนย์จุดหนึ่งหนึ่งห้าหนึ่ง อ่ะ ตัวเลขมันก็สลับกันเนาะ ก็จะได้ออกมาเป็น ศูนย์จุดแปดแปดสี่เก้า นั่นเองค่ะ